เฮ้ยสกูปปี้
ฮะ
นายรู้ไหม
ว่า
เมื่อวานน่ะ วัดธรรมชีโหอ่ะ
อ่ะ
มีเศรษฐีเนี่ยเขาถูกรางวัลนะเขาไปขอหวยจากวัดนี้
โอ้จริงเหรอ
เขาถูกรางวัลสิบใบเลยนะรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
จริง
โอ้ my god
เขามาบริจาคเนี่ยจะสิบล้านแล้วเมื่อวานนี้หลวงหลวงพี่หนึบเขารับรับเงินมาเนี่ย
เพราะว่าหลวงพี่หนูเป็นคนรักเงิน
เอออู้ดูโคตรรวยเลย เดี๋ยววัดเนี่ยสร้างกุฏิใหม่แน่เลย เออเขามองเราทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ อืมแซ่บ
หลวงพี่หนึ่ง ชื่อคุ้นๆหนึ่งเลย ใครวะ น้องป่วยแล้วนี่หว่า ช่วงนี้ทันอยู่ยืมได้ไหมวะ โอ้ยนี่เจ๊นั่นก็ไม่ไม่จ่ายสักทีอะไรวะเนี่ย
ได้ยินว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริง วันนี้เราอยากจะให้ท่านช่วยพวกเราหน่อย
ช่วงนี้พวกเราสองคนขายส้มตำก็ไม่ค่อยจะขายออก
ได้ยินว่าท่านให้เลขได้ถูกทุกคน เราจะเสี่ยงเซียมซี ขอให้ท่านให้เลขเราหกตัวตรงสิบใบ เดี๋ยวเราจะไปซื้อหน้าวัด
ถ้าเราถูกงวดนี้เราจะแบ่งเงินให้วัดกึ่งหนึ่งเลย
สาธุ เนี่ยก็ท่านให้โจทย์มานะ เนี่ยให้เก้าและหกเป็นรากฐานของ x กำลังสองลบสิบคูณบวกสองยี่สิบเอ็ด โย อันนี้มันเงินเก็บก้อนสุดท้ายของเราแล้วนะ เราฝากความหวังที่หวยใบนี้ไว้หมดแล้วนะ
ลอตเตอรี่ไหมจ้าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่จ้า
มีเลขนี้ไหมจ๊ะ
นี่จ้า
ขอสิบใบจ้ะ
เอาเลยลูก ตัง
งั้น ขอเลยนะคะ
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเก้าหก
ต้องขอบคุณวัดพระธรรมชีโหนะเนี่ย แบงค์พัน
หลวงพี่หลวงพี่หนึ่งมีมีเศรษฐีสองคนเขามาบริจาคเงินให้วัดเราสองล้านบาทเลย
อืม ช่างเป็นจำนวนเงินที่น่าสนใจมากเลยโยม อนุโมทนาบุญให้กับสองเศรษฐีสองท่านนั้นด้วยนะ ช่างเป็นจำนวนเงินที่เยอะเหลือเกิน ถ้าเกิดว่าเราเอาไปซื้อบ้านได้หลายหลัง เอาไปกินหมูกระทะได้หลายมื้อ น่าก็น่าจะดีเหมือนกันนะ แต่อืมไม่ได้ไม่ได้ เราต้องหยุดกิเลสของตัวเองไว้ก่อน เราเป็นพระ เราต้องสำรวม
หลวงพี่เจ้าค่ะนมัสการค่ะ จำเปรี้ยวได้เนาะ เราก็เป็นญาติกันนะ ช่วงเนี้ยที่ครอบครัวมีปัญหาเยอะเลย พ่อก็ป่วยแม่ก็ไม่สบายผัวหนูก็ยังเด็กลูกก็ยังเล็กดูสิเนี่ยลูกต้องกินนมอ่ะ อย่าร้องนะลูก นี่มันเศร้าจังเลยหลวงพี่ หลวงพี่ว่าจะช่วยได้บ้างไหมสัก แสนสองแสน นิดนึงได้ไหม
ไม่ได้หรอกนะโยม โยมจะทำผิดศีลข้อที่สองนะ อทินนาทานาเวรมณี แปลว่า เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เงินที่พวกเขาบริจาค เป็นเงินไว้ทำนุบำรุงวัด เขามีจิต ที่จะบริจาคไว้เพื่อให้วัดธรรมชีโหนี้ มันไม่ใช่ทรัพย์สินของโยม และไม่ใช่ทรัพย์สินของอาตมาด้วย
โอ้อะไรเนี่ยแค่นี้ก็ช่วยกันไม่ได้มันยากกันแท้ๆเอาไปให้น้องกันเลี้ยงไป
โย
ต้องอยู่รอกันเออ
โยอันนี้มันเงินเก็บของเราก้อนสุดท้ายแล้วนะ
เราฝากความหวังไว้กับหวยใบนี้หมดแล้ว
ลอตเตอรี่ไหมจ้าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่จ้า
ยังไม่ดึงสองสามเลย
เอาจัด อืมแค่ กดแล้ว เอาน้องค่อยไปตัดต่อแล้วกันเอาหนึ่งสอง
หนึ่งนาทีแล้ว
ยินดีค่ะ